ค่ะมื้อนี้มาพบมาพ้อกับอมิตตา Channel นะคะ ค่ะมื้อนี้ก็จะมานำเสนอนะคะ เรื่องความฝันเนาะค่ะ อันฝันว่าได้แต่งงานกับบิณฑ์บรรลือฤทธิ์นะคะ ค่ะก็อยากมาคุยเว้าให้ เอฟ ซี ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟัง เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะ ค่ะก็มานั่งพิงแดดอยู่ช่วงบ่ายๆเนาะค่ะ ค่ะ มาแนะนำ เอฟ ซี นะคะ มาคุยมาเว้าให้ฟังเนาะค่ะมาฝันเกี่ยวกับบิณฑ์บรรลือฤทธิ์เนาะค่ะวังสองมือที่แล้วนะคะฝันว่า บิณฑ์บรรลือฤทธิ์อันแต่งงานกับบิณฑ์บรรลือฤทธิ์เนาะค่ะ อันกับฝันเป็นแต่เป็นโชคเป็นลาภอยู่เนาะค่ะ บิณฑ์บรรลือฤทธิ์เพิ่นอายุห้าสิบแปดห้าสิบเก้าเนาะค่ะเมื่อนั้นก็เอาเลขห้าแปดห้าเก้ามาเสี่ยงเนาะค่ะ มาเสี่ยงไว้ใต้หมอนนอนอธิษฐานแล้วก็ฝันเกี่ยวกับว่าได้แต่งงานกับเพิ่นเนาะค่ะวันนี้ก็มือรุ่นมากมือต่อมากอะมาฝันว่าตำรวจไล่จับเนาะค่ะตำรวจไล่จับนี่หมายถึงว่าเขามาจะมาตามรถหรือว่ามายึดรถหรือว่าจะมาเอารถประมาณนี้นะคะรถอันของอันอมิตตานี่ก็คือทะเบียนเจ็ดเก้าสามหนึ่งนะคะค่ะ อันนี้ก็ขอฝาก เอฟ ซี ท่านผู้ชมไว้เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะงวดประจำวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามเนาะค่ะ ค่ะกะพอเรื่องฝันต่อเนาะค่ะกะละมาฝันอัน เกี่ยวกับบินนั่นล่ะค่ะก็แต่งฝันว่าได้แต่งงานกับเพิ่นแต่ว่าก็ได้โชคน้อยไปแล้วล่ะเทื่อนึงเนาะค่ะ หลังจากมื้อมื้อฝันนั่นล่ะค่ะ มื้อฝันอันเกี่ยวกับแต่งงานกับบิณฑ์บรรลือฤทธิ์นั่นล่ะค่ะก็ได้โชคไปนิดๆหน่อยๆอยู่ค่ะโชคห้าน้อยเนาะค่ะ ค่ะวันนี้ก็จะมาเว้าเรื่องว่าที่บิณฑ์เพิ่นเพิ่นฝัน เอ้ยบ่แม่นเพิ่นถูกหวยงวดที่แล้วน่ะเพิ่นถูกถูกสี่หกนั่นร้อยกว่าใบเนาะค่ะเพิ่นได้เงินสามแสนกว่าบาทเนาะค่ะ ถูกสี่หกเลขล่างเนาะค่ะ อันงวดนี้นั่นก็ได้เบิ่งเกี่ยวติดตามกับคุณบิณฑ์บรรลือฤทธิ์เนาะค่ะ อันเพราะว่าอยากรู้ว่าเพิ่นซื้อเสี่ยงโชคลาภตัวใดเนาะค่ะ ก็เลยเห็นเพิ่นอันลงมาในข่าวในช่องต่างๆเนาะค่ะก็ติดตามเบิ่งอยู่เรื่อยๆเนาะค่ะ อันเพิ่นซื้องวดที่แล้วน่ะเนาะค่ะท่านผู้ชมงวดที่แล้วน่ะเพิ่นได้ร้อยเท่าใดเนาะร้อยกว่าใบอยู่ดอกร้อยแปดสิบกว่าใบนี่ล่ะร้อยแปดสิบหรือร้อยเท่าใดนี่ล่ะจำบ่ได้คักเนาะค่ะแต่ว่าได้เงินเป็นเงินสามแสนกว่าบาทเนาะค่ะ อันสี่หกเนาะค่ะ เพิ่นซื้อน่ะแต่เงินที่เพิ่นได้น่ะเพิ่นก็เอาไปทำบุญเบิดเพิ่นว่าแล้วเพิ่นก็จะได้มาหลายกว่าเก่าเพิ่นว่างวดนี้นั่นก็เลยติดตามเบิ่งเนาะค่ะ อันเพิ่นก็ได้ เพิ่นว่าเพิ่นซื้อหกศูนย์เนาะค่ะ เพิ่นละเลยเลยบอกว่าซื้อหกศูนย์เนาะค่ะหกศูนย์แต่ว่า หกกับเก้าตัวเดียวกันเพิ่นว่า เพิ่นซื้อลอตเตอรี่ไปแล้วหลายหลายใบคือกันค่ะงวดนี้เพิ่นว่าหกศูนย์เพิ่นเลยว่าอย่าลืมอย่าลืมเด้อหกกับเก้าตัวเดียวกันเพิ่นว่าก็เลยเอาเลขที่เพิ่นซื้อสลากเนาะค่ะ กินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะคะ มาเพื่อเป็นแนวทางให้ เอฟ ซี ท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมโชคลาภช่องอมิตตา Channel นะคะค่ะให้เป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อใส่พิจารณาญาณในการรับชมรับฟังล่ะค่ะ ไปเสี่ยงโชคเบิ่งถ้ามักเนาะค่ะถ้ามักก็ตามถ้าบ่มักก็บ่ตามเนาะค่ะแต่ว่าอั่นตัวที่อันของอันอมิตตาฝันส่วนตัวนั่นก็คือทะเบียนรถเนาะค่ะเจ็ดเก้าสามหนึ่งนะคะ มันก็มีหลายเนาะคันเว้าไปหลายก็คันเว้าไปหลายก็หลายตัวเนาะค่ะ อันแต่อมิตตาจะเล่นนะคะห้าแปดห้าเก้าแล้วก็ทะเบียนรถนะคะ แล้วก็เลขเก้าศูนย์หกศูนย์นี่แหละค่ะ เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะ ฝากไว้พิจารณาในการรับชมรับฟังนะคะขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะคะ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้อมิตตา Channel เด้อค่ะกะขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟัง ถูกหวยรวยล้านนะคะ โชคโชคหมันหมันนะคะในการรับชมคลิปเพื่อไปเป็นแนวทางเนาะค่ะให้โชคโชคหมันหมันสิได้ติดตามคลิปช่อง YouTube อมิตตา Channel ต่อๆไปเนาะค่ะเนาะก็ก็ขอฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะ กดนิ้วโป้หันขึ้นนะนะคะ กดให้ในเด้อค่ะท่านผู้ชม แล้วก็กดติดตามกดแจ้งเตือนไว้นะคะ เวลาอมิตตา Channel ลงคลิปด่วนๆก็สิได้มีการแจ้งเตือนว่าได้โชคได้ลาภมาลงให้ เอฟ ซี ท่านผู้ชม ได้ทันทีทันใจเนาะค่ะค่ะค่ะขอให้ เอฟ ซี พิจารณานะคะ พิจารณาไว้เป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้อากาศหนาวเนาะค่ะ อากาศหนาวเบิ่งลมเนี่ยค่ะลมพัดต้นไม้ต้นพร้าวเนาะค่ะ ลมพัดเนาะค่ะ อากาศสิหนาวหนาวเย็นเย็นๆอากาศประมาณบ่ายสามนี่ก็หนาวแล้วค่ะ ต้องอาบน้ำแต่เว้นเด้อค่ะท่านผู้ชมให้ เอฟ ซี ท่านผู้ชม ดูแลสุขภาพเนาะค่ะ อากาศมันเปลี่ยนแล้วมันเป็นหน้าหนาวไปแล้วเนาะค่ะเนาะค่ะ ฝากให้ดูแลสุขภาพนะคะ เป็นห่วงสุขภาพ เอฟ ซี ท่านผู้ชมนะคะ ขอให้ เอฟ ซี ท่านผู้ชมสุขภาพแข็งแรงนะคะ อยู่ดีมีแห้งกินข้าวแซ่บนอนหลับถูกหวยด้วยล้านกันทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนี้นะคะ คลิปนี้ก็ขอนำเสนอแค่นี้นะคะก็ขอจบไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ